ท่านต้องรู้นะครับว่า เวลาเราแสวงหาพระเจ้าอย่าให้สิ่งแวดล้อมสถานการณ์นั้นหยุดความเชื่อและหยุดการแสวงหาพระเจ้าของท่านเอเมนไหมครับ มารซาตานนั้นฉลาดนะครับมันใช้สิ่งแวดล้อมอยู่ตัวท่านทำให้ท่านไม่สามารถแสวงหาพระเจ้า มันใช้คนใกล้ตัวท่านทำให้ท่านอะไรครับหงุดหงิดโมโหนะครับไม่สามารถแสวงหาพระเจ้าได้ ท่านต้อง รู้ทันอุบายท่านต้องไม่หยุดท่านต้องแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นถ้าท่านอยากเห็นนะครับการช่วยที่มาจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ ดังนั้นการอธิษฐานของคริสเตียนนะครับ สิ่งที่ท่านต้องแสดงต่อพระเจ้า ท่านต้องสำแดงความปรารถนาที่ลึกอยู่ในหัวใจของเราว่าเรื่องนี้เราต้องการคำตอบไม่ได้คำตอบเราไม่เลิกอธิษฐานเอเมนไหมครับ เข้าใจไหมครับอธิษฐานด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังกับพระเจ้า อธิษฐานจนกว่าจะได้คำตอบพระองค์จึงบอกแล้วครับจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้กับท่าน เราขอจนกว่าจะได้ไม่ได้ก็ไม่เลิกขอ เราหาจนกว่าจะพบไม่พบก็ไม่เลิกหาถูกไหมเวลาท่านเห็นของที่มีค่าหายไปแหวนทองคำแหวนแต่งงานหายไปท่านหาหาจนพบไหมครับ เราเลิกหาง่ายๆไหมครับ ท่านต้องหาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีก หลายเดือนก่อนนะครับผมทำไอ้ตลับเมตรอันหนึ่งหายนะครับ ใจนั้นต้องหาให้ได้ แม้ราคามันไม่กี่ร้อยนะครับแต่รู้สึกว่ามันหงุดหงิดมากมันว่าเฮ้ยเราไม่อยากซื้อใหม่เรารู้สึกว่ามันต้องหาจนหาเจอใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในที่สุดหาเจอนะมันตกอยู่ในพุ่มไม้เข้าใจภาพไหมครับหมายความว่าผมหาจนพบ ไม่พบไม่เลิกหา จนบางครั้งภรรยาบอกจะหาอะไรนักนะซื้อใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันมันหาไปทั่วหมดแล้วนะถามใครก็ไม่มี โอเคไหมครับท่านต้องเป็นคนแบบนั้นที่พระเยซูคริสต์บอกนะครับจงเคาะจนกว่าประตูสวรรค์คำตอบของพระเจ้าเปิดให้กับท่านเอเมนไหม ประตูไม่เปิดก็เคาะต่อไปไม่ต้องกลัวประตูสวรรค์ไม่มีวันพังนะครับ บางคนเกรงใจพระเจ้านะครับโอ้โหพระเจ้าเคาะ พระองค์เดี๋ยวประตูพระองค์จะพังนะลูกทุบประตูอย่างแรงนะครับมาเป็นเวลาปีหนึ่งนะประตูสวรรค์จะไม่พัง และพระเจ้าก็จะไม่รำคาญการเคาะประตูของท่านด้วยเอเมนไหมครับพระองค์สอนเรื่องนี้ชัดนะครับพระองค์ต้องการให้เราเลยครับสำแดงความเชื่อผ่านการ ขอหาเคาะของท่านจนกว่าท่านจะได้ ดังนั้นบาทิเมอัสเป็นคนเช่นนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ท่านรู้ไหมถ้าท่านอธิษฐานแล้วไม่ได้คำตอบอะไรจะเกิดขึ้น สมมติท่านมีปัญหาเรื่องเงิน และท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อและยังไม่ได้ท่านจะเลือกยังไง ท่านจะเลือกอธิษฐานต่อไป หรือท่านจะเลือกยืมเงินคน ส่วนใหญ่แล้วมักจะอะไรครับไม่ได้เลือกยืมเงิน ถูกไหมดังนั้นการยืมเงินคนเป็นหนี้คนนั้นมันบ่งบอกว่าท่านยังอธิษฐานไม่ได้ความเชื่อจนสุด เอเมนไหมครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นหนี้ฟังดีๆนะครับหลายคนเข้าใจผิดนะครับโอ้อธิษฐานพระเจ้านะครับโอ้เจ้าหนี้ให้หนี้มาเลยนะให้กู้มาสามล้าน ดอกร้อยละสิบท่านตายนะครับ พระองค์มาเพื่อปลดหนี้พระองค์ไม่ต้องการให้ใครเป็นหนี้ ดังนั้นผมไม่สอนท่านนะครับพระเจ้าอวยพรท่านไปกู้เงินมหาศาลได้ไม่ใช่นะครับพระเจ้าไม่มีประสงค์ให้ท่านเป็นหนี้ทั้งฝ่ายเงินและฝ่ายวิญญาณใดๆทั้งสิ้นพระองค์มาเพื่อปลดหนี้ ท่านควรจะเป็นพยานยังไงครับว่าลูกอธิษฐานพระเจ้านะครับจนพระเจ้าตอบคำอธิษฐานและลูกไม่เป็นหนี้เอเมนไหมท่านต้องมีคำพยานที่ว่าการเงินอัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้น ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเมื่อเราเมื่อเมื่อก่อนเรามีวิกฤตการเงินสักสิบปี หมายความว่าเรามีค่าใช้จ่ายเป็นเดือนเป็นหลักแสนนะครับนั้นเราไม่สามารถดูแลตรงนี้ได้สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกคือไม่พูดไม่ยืมเงินมนุษย์ทั้งสิ้นเข้าใจภาพไหมครับรู้อย่างเดียวว่าพระเจ้ามีมีไหม พระคัมภีร์บอกใช่ไหมพระเจ้าของเรามีคลังทรัพย์ที่มั่งคั่ง ผมจำได้ว่าเมื่อสิบปีที่แล้วผมยืนอยู่ตรงนี้อธิษฐานใหม่กับพระเจ้าร้องตะโกนกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพระเจ้าตั้ง นิเวศของพระองค์ที่นี่พระองค์ต้องมีเงินมาเลี้ยงพระองค์จะต้องเลี้ยงลูกจะไม่ไปขอมนุษย์ในที่สุดพระเจ้าตอบจริงๆเราไม่เป็นหนี้ แต่พระเจ้าใช้มนุษย์เอาเงินมาให้เราด้วยเอเมนไหมครับอันนี้คือคำพยานที่ท่านต้องรู้ ว่าถ้าท่านอธิษฐานท่านจะได้คำตอบแน่นอน ท่านขอขนมปังพระเจ้าจะให้ขนมปังพระเจ้าจะไม่ให้งู ถ้าท่านขอแล้วพระเจ้าให้ท่านเป็นหนี้ท่านเอางูมาให้ท่านนะครับท่านหนักกว่าเดิมไหมดอกเบี้ยร้อยละสิบ มีบางคนมาเป็นอาจารย์นะพระเจ้าไปเขา เจ้าหนี้ให้เงินหนูนะครับกู้เงินหนูมาดอกเบี้ยร้อยละสิบผมว่าคุณตายแน่นะครับ ตายไหมครับ คนที่กู้ยืมแสดงว่าเขามีวิกฤตเงินอยู่แล้วแล้วเขาจะเป็นหนี้เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้นะครับ ท่านต้องขอจนกว่าพระเจ้าอัศจรรย์เอเมนไหมครับ